นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนมัธยมด่านสำโรง นมัสการมาตาปิตุคุณ อนันตคุณนาสัมปันนา ชาเนติชนะกาอุโภ ไมหังมาตาปิตุนังวา อาเทวันทา มิสา ทรัง ข้า ขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเขามูล ผู้กอบนุกูลคุณ พระลุงจวบเจริญวัย ฟูมฟังทนุถนอม บ่บำรา ที่ราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนรักคนทุกข์ ถ้าน้องเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนางชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พึ่งพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทน จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ กราบ นมัสการอาจาริยคุณ ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตารา นุสาสกา ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทิโน วาเท นะมา มิหัง อันหนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระผู้ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอันให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกนเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขา บรรเทาโม ถ้าจิตมืดที่มุนงง กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนำ ถือว่าเลิศณแดนไกล ควรนึกและตึกใน จิตน้อมนิยมชม
กราบ
ลงยูทูบนะไป ทำไตเติ้ลนะ